โอ้ โอ้ยโดนโดน วิ่งยาววิ่งยาว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม อ่าพบกับผมนะครับน้าเทิงนะครับวันนี้เรามาซ้ำหมายนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะครับผมทำ อ่าเบ็ดหักไปนะครับผมโดนปลาใหญ่นะ อุ้ย โอ้ หลุดเลยครับท่านผู้ชม กระสูบใหญ่ ว้าว นี่นี่ขอหักเลยครับนี่ฮะ เบ็ดง้างแล้วก็ขอหักไปนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเบ็ดนะมันก็จะ เล็กไปนะครับผมวันนี้ก็เลยใช้ขอเบอร์ สิบสี่นะครับผมแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองซ้ำหมายนี้ดูนะครับผม ที่ทำหักวันนั้นนะครับผมถ้าวันนี้เจอตัวนะ นะเธอขออนุญาตเก็บนะครับท่านผู้ชมครับนะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงตุนอาหารแล้วก็ ถ้าได้อะก็ถือว่าเป็นแต้มแรกของปีแล้วกันนะครับผมเป็นปีแรกที่ตกกระสูบแม่น้ำกระสูบน้ำไหลได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่า หมายนี้ น้าเทิงจะ แก้แค้นได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมไปลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวขอติดตั้งกล้องก่อน ไปลุยกันเลยครับ ก็ เบรก ก็ โอเคนะหวานนะครับผมก็ไม่ได้แข็งอะไรมาก ถ้าแข็งมากมันก็จะอาจจะขาดหรือว่าหักได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งนะครับถ้าอ่อนไปนะครับถ้าหวานไปนะครับ มันก็เนี่ยครับอุปสรรคเยอะนะมีตอนะครับแล้วก็มีหินนะครับกระสอบนะครับเยอะมาก นะ เราไม่มีโอกาสที่จะเล่นนะครับผมนะก็ต้องให้ เบรกนะครับพอดีพอดีนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาติดตามครับ ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับปลานะครับ โอเค รู้สึกว่าน้ำลดลงมากนะครับ วายเงียบเลย โอ้ยสวยเลย สวยหมายแตก โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โดนโดน วิ่งยาววิ่งยาว นี่ต้องระวังนะครับผมเนี่ยมันจะเข้าตอแบบนี้ครับถ้าเข้าตอตรงนั้นเสร็จเลยนะครับ โอ้โห วิ่งยาวครับ ถือว่าถ้าเข้าตอเนี่ยฮะเสร็จเลย นะ เรียบร้อย ตัวนี้ ต้องค่อยๆเล่นนะครับผม แก้แค้นเมื่อวันนั้นครับผม วันนี้มาซ้ำนะครับ โอ้ยวิ่งยาววิ่งยาว แรงมาก โอ้โหโอ้โห วิ่งยาววิ่งยาว เรียบร้อย โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีไซส์ไซส์สองครับผม โลกว่านะ อาจจะไม่ถึงสองแต่มันมันแรงมากครับผมนี่ครับ ท่านผู้ชม ว้าว โอ้ นะเธอสั่นหมดเลยครับ เป็นปลากระสูบตัวแรกของ ปีครับผมนะ ว้าวใหญ่มาก สุดยอด เรียบร้อย โอ้ เป็นกระสูบตัวแรกของปี อู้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  นี่ครับ เรียบร้อย ใหญ่มาก โอ้โอ้โอ้ นี่ไงนี่ไง gripper อยู่ตรงไหนเนี่ย ตัวนี้เลยที่ทำขอหักวันนั้นครับผมเนี่ยฮะ เออ เออ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะมีไซส์สองครับผมท่านผู้ชม นะ ว้าว ไซส์สองครับผมเป็นกระสูบโทนนะ ว้าว อ่าฮะ เรียบร้อย กัดเหยื่อ A Contact นะครับผมนะ โอ้โห โอ้โห กว่าจะได้ปีนี้ปีแรกนะนะถึงขอเก็บแล้วกันนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงกักตุนอาหารนะครับผมนะอ่าช่วงโควิดเขากักตุนอาหารนะครับผมก็เป็นปลากระสูบนะไซส์เบิ่มเทิมเลยนะฮะไซส์สองนะฮะนี่ครับกัดนะ ว้าว เมื่อกี้ยังมีอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับไล่กัดนะ ก็กัดไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามหาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะ ว่าจะ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับตัวนี้ขอเก็บนะครับผมนะ ไซส์ใหญ่เลยนะครับที่ทำให้เบ็ดหักวันนั้นนะครับวันนี้นะเทิงก็มาแก้ตัวนะครับผมก็เรียบร้อยว้าว สุดยอด อ่ะ ไซส์สอง โอ้ย ท่านผู้ชม วันนี้นะเทิงครับลืมครับผมนะ วันนี้เป็นวันพระนะ พระใหญ่ซะด้วย โอ้ ปล่อยตอนนี้ทันหรือเปล่าวะ สงสัยไม่ทันแล้วครับผมนะมันขึ้นน้ำมานานแล้วโอ้โห โอ้ยลืมลืมไปเลยครับวันนี้วันหยุดนะวันหยุดแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะฮะ โอ้ โอเคครับผม โอ้ ทริปนี้กระสูบใหญ่นะครับผม เจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ เออวันพระ นะเธอ โอ้โห ไปดีกว่า